ต่างคนต่างจ้วงครับอยู่ที่ความแม่นยำแล้วจะมัดเลยครับจะมัดตีนะครับปากพนัง แต่ว่ายังแข็งแรงอยู่ครับสิงห์ศึก ครับเสียงเชียร์มาองค์ประกอบมาแล้วคุณเบกกี้
มาเขาเรียกว่าสตอตอนนี้ไม่สามัคคีแล้วครับกล้าปะทะกันแล้วครับทางด้านของ สิงห์ศึกศักดิ์อนุพงศ์ ก็มีเข็มเพชรเกียรติอากรนะครับมาซาฟเทนเนอร์ สั่งลุยเลยครับเดินบุกขณะที่ชนะศักดิ์เทคโนโลยีสิทธิ์นะครับชุดของตอแย้มสวนนะครับแหมบอกว่าใช้เหลี่ยมใช้เหลี่ยมขวางสิขวางแหมยังขวางไม่อยู่ครับ
ลุยกันต่อครับ ตอนนี้บนเวทีสตอไม่ต้องสามัคคีครับ สตอเม็ดแตกใส่กันเลยครับแทงด้วยซ้ายครับเอากระแทกซ้ายไปทีหนึ่ง ความสดทั้งคู่ครับขวางหน้าไว้แทงเข่าซ้ายครับ แหมไม่ใช่มีกำปั้นอย่างเดียวครับสิงห์ศึก มีดันแทงซ้ายด้วยดันแทงซ้ายทีหนึ่งล็อกมา วันนี้เตรียมมาอาวุธหลากหลายครับสิงห์ศึก
ถูกต้องแล้วครับ มวยไทยต้องหลากหลายครับ อย่ามาทรงเดียวสไตล์เดียวทางเดียวชนินเทพสุพรรณครับงานออกมาครับกลางเวที วิ่งใส่แล้วครับปากพนัง ไม่สนแล้ว แม่พยายามตั้งกำแพงดิ้นออกมาแม่ ต้องแยกก่อนครับ โอ้พร้อมรบจริงๆครับสิงห์ศึก ครับปากพนังก็เติมเต็มเหมือนกันครับ มียาฉีดมาก็เป็นแรงใจแล้วครับตีไปตีไปตีไปคุณเบกกี้
โอ้โหใส่ไม่ยั้งเลยทีเดียวนะครับ แม่สิงห์ศึก วันนี้เขาเรียกว่าวัดชั้นวัดประเภท เอาปากพนังนะครับลีลาตอนนี้กำลังใจสองกำปั้นจากจอร์ดเอาลุยล็อกตีเข่าขวาครับตีซ้ายแม่ทางด้านของสิงห์ศึกครับแข็งแกร่งจริงๆครับดูครับหักไปหักมาตีเข่าซ้ายทีนึงครับ ปากพนังพยายามจะโต้นะครับแต่ว่ายังโต้ไม่ถนัด
สิงห์ศึกมีโต้มีเถียงล็อกล่าง ผลักออกบิดออกข้าง ปากพนังตีไม่ได้ครับ เกมยังไม่ไหลลื่นเท่าที่ควรเสียบโอ้ย ดันแทงซ้ายครับแต่ว่าต้องระวังศอกครับ ปากพนังลุย ฟันในโกงมาตีไม่ได้ครับ สิงห์ศึกใช้การรัดล่างครับรัดล่างแล้วตีครับตีโต้ แสดงให้เห็นครับว่าไม่แพ้ในนะครับพอจังหวะรับก็มีลูกม้วน ลูกรัดใต้ปีกหักเททิ้งครับ ก็มีลูกหลากหลายครับวันนี้ทางด้านของสิงห์ศึกศักดิ์อนุพงศ์ครับวันนี้ก็เอาโห จิ้มหนึ่งหมัดขวาไปทีหนึ่ง
ก็ถือว่าเดินเกมตั้งแต่ยกต้นๆได้ถูกวิธีครับเพราะว่าทำให้ช้ำก่อนนะช้ำให้ช้ำพอช้ำแล้วก็รัดในเลยนะครับ
ต้นเปิดเกมก่อน
ครับปากพนังครับ จะมีสักชุดไหม ต่อยสนุกครับคู่แรกเปิดหัวดีนะครับ
ได้รับเสียงปรบมือไปนะครับ
เป็นไปตามภาพนะครับกรรมการชนินก็ชูมือให้กับทางด้านของสิงห์ศึก ศักดิ์อนุพงศ์ครับจากนครศรีธรรมราชครับ